ในการตรวจถนนข้าวสารครั้งนี้ค่ะจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่มีประชาชนหนาแน่นจำนวนมากค่ะวันนี้ได้มีการประชุมหรือว่ามีการวางแผนปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เช้าได้คุยกับท่านผู้บัญชาการนครบาลแล้วก็ท่านผู้การ นครบาลหนึ่งและผู้กำกับนะครับ ก็มีการปรับแผนการปฏิบัตินะครับให้ดีขึ้นเนื่องจากว่า เชื่อว่าคน ไม่ได้เล่นเล่นสงกรานต์มานานหลายปีนะครับ ก็มีคนมากเกินกว่าที่คาดไว้นะครับ วันนี้ก็จะมีการปรับแผนให้มีการ เข้าถนนข้าวสารเข้าถนนข้าวสารเนี่ย เส้นทางเดียวนะครับ แล้วก็ออกได้หลายช่องทางเชื่อว่าวันนี้น่าจะโฟล์นะครับ น่าจะสามารถจัดให้มีการเล่นได้จนถึงสี่ทุ่มได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เชื่อว่าจัดระบบ จัด แผงแม่ค้าอะไรก็อะไรก็เพิ่มเติมนะครับ เชื่อว่าวันนี้จัดระเบียบได้ดีขึ้นเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็มีเตรียมเส้นทางกรณีเหตุฉุกเฉินก็จะมีเตรียมเส้นทางทางออกไว้ด้วยนะครับ
ค่ะแสดงว่าวันนี้ถ้าเกิดมีประชาชนเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็จะสามารถรับมือได้
คือจะบอกว่ารับมือได้ก็ก็คงจะรับมือได้เพียงแต่ว่าถ้าต่อข้าวสารนะครับเต็มเราก็จะให้ชะลออยู่ด้านนอกให้ไปเล่นด้านนอกก่อนแล้วก็เมื่อปริมาณคนที่อยู่ในต่อข้าวสารเนี่ยถนนข้าวสารเนี่ย อยู่ในรองรับได้เราก็จะปล่อยเข้านะครับเราเชื่อว่าเราจะจัดระเบียบได้นะครับ
ค่ะถามในส่วนของถนนข้าวสารเนี่ยเป็นไฮไลท์แล้วก็คนแออัดทางด้านถนนสีลมอะค่ะก็มีหลายภาคส่วนออกมาเรียกร้องว่าอาจจะอยากขอปิดถนนให้มีประชาชนเล่นน้ำเหมือนกันจะได้ลดความแออัดด้วยทางตำรวจว่ายังไงคะ
อันนี้ก็ต้อง คืออันนี้ก็แล้วแต่ทางกทมนะครับเพราะว่าการจัดงานขึ้นมาเนี่ย ก็ก็ต้องไปขออนุญาตที่กทมก่อนแล้วกทมก็จะมาหารือทางทางตำรวจนะครับอันนี้ทางถือว่าทางการจัดงานที่ถนนข้าวสารเนี่ยกทมอนุญาตนะครับให้มีการจัดงานได้ ตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสิบห้าถึงเวลาสี่ทุ่มนะครับก็เป็นไปตามเราก็ตำรวจเองก็จะมาจัดระเบียบเส้นทางการจราจรและใช้ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรในการปิดถนนนะครับในเป็นช่วงๆไปแล้วก็ออกคำสั่งห้ามรถอะไรเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เราทำตามกรอบที่กทมเขาอนุญาตไว้นะครับ
ถ้าทางเขตทางทางสีลมอะค่ะเขามายืนยันว่าอ่ะขอให้ขอให้ปิดตำรวจพร้อมไหมคะ
ถ้า ถ้าเกิดว่ากทมจะยืนยันจัดเราก็ยินดีนะครับยินดีนะครับก็ก็เป็นไปได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีการจัดเราก็ต้องห้ามไม่ให้มีการเล่นน้ำบริเวณถนนเพราะจะว่ากีดขวางการจราจรแต่ว่าให้เล่นได้ในถนนที่ว่าอาจจะมี
อืม
ช่องทางการเดินรถน้อยเช่นถนนธนิยะหรือถนนอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีหลายจุดนะครับ ในกรุงเทพมหานครมีทั้งสี่สิบแห่งแล้วก็ยังมีที่สยามสแควร์มีทั้งปทุมวันเซเรียมวันนะครับ
ค่ะเห็น
เอ่อภาพรวมเรื่องความปลอดภัยเทศกาลไหนบ้างครับมีพื้นที่ไหนต้องระวังเป็นพิเศษไหมฮะ
คือในกรุงเทพมหานครก็ที่มีข่าวก็คือที่นี่นะครับที่เป็นห่วงเรื่องคนแออัดนะครับแล้วก็มี ยังมีสถานบริการที่อยู่ในพื้นที่ฉะนั้นก็ต้อง ในบางช่วงเวลาเขาก็อาจจะมีการดื่มสุรากันสถานบริการก็เราก็ระมัดระวังเรื่องการที่จะมีเหตุเกิดขึ้นต่างๆนะครับต่างจังหวัดเนี่ย ก็เมื่อคืนได้รับรายงานจังหวัดใหญ่ๆก็ไม่มีปัญหา เรียบร้อยทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะอ่าตอนนี้เริ่มในส่วนของพวกมิจฉาชีพอะค่ะเริ่มกลับมาก่อเหตุแล้วล่าสุดนักท่องเที่ยวจีนก็โดนกรีดกระเป๋าในพื้นที่ข้าวสารท่านจะมีในส่วนของการวางระบบหรือว่ามีชุดเคลื่อนที่เร็วคอยเดินตรวจตราดูไหมคะเพราะว่ายิ่งคนแออัดมันยิ่งสามารถขโมยได้ง่ายอะค่ะ
ครับวันนี้ทางท่านนครผู้บัญชาการนครบาลก็ได้เพิ่มกำลัง มาอีกหนึ่งกองร้อยนะครับเมื่อวานนี้มีกำลังทั้งกองร้อยควบคุมชนมาหนึ่งกองร้อยวันนี้ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งกองร้อยแล้วก็ยังมี ชุดของกองกับสวัสดิภาพเด็กนะครับแล้วก็ฝ่ายสืบสวนของบก.อื่นที่มาช่วยนะครับเชื่อว่าวันนี้ วันนี้น่าจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ป้องกันเหตุให้ได้แล้วก็เรื่องร้องเรียนที่เรื่องการเก็บค่าจอดรถก็จะไม่มีนะครับวันนี้คิดว่าเราจะควบคุมไม่ให้มีเกิดขึ้นถ้ามีเกิดขึ้นเราก็จะ จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เรียนถามท่านนะคะในเวลากลางวันเนี่ยค่ะห้ามห้ามดื่มแอลกอฮอล์เลยใช่ไหมคะในพื้นที่
คือดื่มในบนทางสาธารณะดื่มไม่ได้อยู่แล้วตลอดเวลานะครับแต่ว่า
แต่ข้างในค่ะ
ในสถานบริการเนี่ยมันจะมีเป็นช่วงๆนะครับเช่น
อ่า
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองเนี่ยอาจจะอนุญาตให้มีการจำหน่ายได้
ค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงจนกว่าสถานบริการจะปิดเนี่ยก็ จำหน่ายได้อันนี้ก็เป็นหลักการของสถานบริการทั่วไปนะครับ
แต่พอดีเห็นแผงลอยข้างในอะค่ะขายแอลกอฮอล์กันเต็มไปหมดแล้วก็มีเยาวชนซื้อด้วย
ถ้าแผงลอยเนี่ย เมื่อวานก็เมื่อวานก็จับกุมได้จำนวนมากนะครับวันนี้ถ้าเกิดมีแผงลอยเอ่อมาจำหน่ายก็จะดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะไปดูด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะเล่น
เรื่องเรื่องมาตรการกวดขันด่านวินัยจราจรนะครับเป็นยังไงบ้างครับภาพรวม
ภาพรวมเราก็มีจุดตรวจวินัยการจราจรจำนวนมากนะครับทั่วประเทศนะครับเพื่อ ป้องปรามแล้วก็เพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นจุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ จุดมุ่งหวังก็คือการลดอุบัติเหตุซึ่ง ปีนี้เป็นการจัดงานสงกรานต์ขึ้นทั่วประเทศจำนวนมาก จากการว่างเว้นมาหลายปีนะครับเราก็คาดหวังว่าเราจะพยายามลดอุบัติเหตุให้ได้ตามเป้าหมายรัฐบาลซึ่ง ค่าเฉลี่ยสามปีย้อนหลังเนี่ยคือให้ลดให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามวันที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในกรอบที่เราสามารถทำได้อยู่นะครับ
ปีนี้มีแนวโน้มลดลงไหมครับอุบัติเหตุ
ก็สามวันเนี่ยการเสียชีวิตก็ลดลงนะครับการบาดเจ็บก็ลดลงนะครับ
ค่ะ ในเรียนถามกรณีมีเอ่อเหมือนคนดังคนหนึ่งโพสต์ว่าถูกตำรวจจับเป่าแล้วก็แอลกอฮอล์เกินแต่ก็ขอบคุณตำรวจที่ปล่อยแล้วก็มาโพสต์ขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นท่านมองว่ายังไงบ้างคะ
คือเรื่องนี้เพื่อมาโพสต์แล้วใช่ไหมเรามาโพสต์ เปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่ามันอาจจะทำให้ประชาชน เกิดความสับสนนะก็เดี๋ยวจะให้ทางนครบาลเนี่ยเรียกมาสอบนะครับเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงให้ชัดเจนว่ามีการเรียกตรวจจริงไหมนะครับกี่โมงแล้วก็ เอ่อเป็นข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดข้อเท็จจริงเนี่ยเมาจริง แต่ตำรวจไม่ได้ลงโทษอาจจะถือว่าความผิดตำรวจแต่ถ้าเกิดว่าไม่เมาแต่มาโพสต์เล่นๆอะไรเงี้ยอาจจะเข้าข่าย ผิดพรบคอมพิวเตอร์เอาข้อมูลลงมาเป็นเท็จนะครับก็คงเดี๋ยวจะ เรียกมาสอบสวนอีกทีนะครับ
ผบครับขออนุญาตถามเรื่องการ
เอ่อท่านเจ้าที่ตำรวจก็หวังดีนะครับเห็นสถานการณ์มันอาจจะ มากเกินกว่าแล้วก็การการจัดระเบียบเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้ตามเป้าหมายเพราะว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันหลายหน่วยนะครับเมื่อเราเห็นว่าเกรงจะเป็นปัญหาถ้าแออัดมากไปเดี๋ยวจะมีการคล้ายๆกับเหตุเหตุ โศกวินาศ เอ่อโศกนาฏกรรมอะไรต่างๆเนี่ย
แค่วอน
ทางทางตำรวจนครบาลโดยท่านผู้การหนึ่งกับท่านผู้กำกับก็เลย รีบไปประชาสัมพันธ์บอกว่าขอปิดการจราจรไม่ให้เข้าละนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการปิด การเล่นน้ำเหมือนเหมือนจะปิดเล่นน้ำโดย จริงๆไม่ได้ปิดหรอกคนข้างในก็ยังเล่นได้อยู่แต่ว่าปิดไม่ให้คนอื่นเข้ามาเนี่ย อาจจะทำให้คนอาจจะบางส่วนอาจจะไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเจตนาดีนะครับเจตนาของเจ้าที่ตำรวจที่วันนี้ก็จะมาปรับแผนการทำงานให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ แสดงว่าเมื่อวานเนี่ยการตัดสินใจของตำรวจเนี่ยถือว่าท่านท่านผู้กำกับเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วก็ทันเวลาดีใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ยังโทรมาให้กำลังใจว่า ว่าเป็นการตัดสินใจที่เพราะว่าดูหน้างานแล้วถ้าเกิดมันอะไรสุ่มเสี่ยงไปก็ ยิ่งดึกไปมันยิ่งอันตรายนะครับก็เลยถือว่าดีเพราะว่าเราไม่ได้ห้ามให้คนออกเลยแต่เพียงแต่ว่าคนออกก็ยังตกค้างอยู่จำนวนมากก็เล่นกันต่อเพียงแต่ว่าประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามาเพิ่มนะครับเพื่อมันจะไหลมากเกินไปวันนี้ก็กังวลว่าตั้งแต่ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมีคนไหลมาเยอะเราจะพยายามควบคุมคัดกรองแล้วก็โดยเฉพาะ การคัดกรองจุดเส้นทางเดียวจะเน้นเรื่องอาวุธด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหลุดเข้ามาเดี๋ยวมีปัญหานะครับ ครับขอบคุณ